แหมเหล่าบรรดายูยูภรรยานี่เพิ่งจะมาแรงตอนปลายนะ
ใช่ค่ะ
เออ แอบอยู่ตั้งนานเพิ่งจะมาเสียงดังตอนนี้นะครับ
โอ้โห ดิฉันพูดไม่ออกจริงๆนะคะ ยินดีด้วยค่ะ และนี่คือซูมบทแตกฝ่ายชายคุณคริสพีรวัสค่ะ
ครับผม <coughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณซูมดารามากๆเลยนะครับ จริงๆ ขอขอบคุณในทุกๆอย่างนะครับ ที่ซูมดาราทำให้ทั้งกับตัวผมเองนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆนักแสดงค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่าซูมดาราเนี่ยต้องพูดตรงๆเลยนะครับ ว่าเป็นสำนักข่าวที่ดีกับพวกเรามากๆเลยจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรอยากจะโปรโมทอะไรนะครับ ไม่เคยพลาดที่จะทำข่าวทำคอลัมน์ดีๆนะครับ ให้แฟนๆได้ติดตามตลอดเลยนะครับ ยังไงก็พอรู้ว่าจะได้มาร่วมงานนะครับ รีบตอบตกลงทันทีเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกดีกับซูมดารามากจริงๆเลยนะครับ และงานในวันนี้เนี่ยก็จัดได้น่าเกรงขามมากๆเลยนะครับ เป็นงานที่มีรถมารับนะครับ มาส่งถึงนี่เลยนะครับ ผมบอกเขาว่าผมจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไปส่งเลยนะครับ จะไปส่งกันในห้องน้ำกันเลยทีเดียวนะครับ น่ารักมากๆนะครับ เป็นงานที่มีรถมารับจากตึกนู้นมาตึกนี้นะครับ ห่างกันแค่ตึกเดียวเดินก็เร็วกว่านะครับ แต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นเกียรติมากๆครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่นั่งรถมาถึงหน้างานเลยนะครับ ขอบคุณซูมดารามากๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่ตบมือให้เมื่อกี้ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณยูยูของคุณพีนะครับ ครับ ขอขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านเลยนะครับ จริงก็มาจากบ้านพิรยาด้วยนะครับ ขอขอบคุณบ้านพิรยาด้วยนะครับ ขอบคุณสมุนเจ้าป่าด้วยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้ครบนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติกับรางวัลนี้มากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ